สุขสันต์วันเกิดลุงแล็ปของหลานๆเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของลุงแล็ปจ้า เป็นหลานชายสุดที่รักของยายวินี่แหละเป็นทั้งแอดมินแล้วก็เป็นเบื้องหลังให้ยายวิมาตลอดเพิ่นก็ไปหาซื้อเค้กวันเกิดให้ลุงแล็ปเค้กหน้าตาน่ารักน่ารักเป็นตาแพงตาแพงจ้าเพราะว่าเพิ่นมักไก่ตีเนาะมักเลี้ยงไก่ตี
เพิ่น น้องภูริ เพิ่น
ก็เลยสั่งเค้กไก่ตีให้เพิ่น
วันนี้ วันเกิดงานใหญ่มื้อนี้วันเกิดวันเกิดบักวัน
คนเกิดกันใหญ่คือกัน
<laughs> ละ คนเกิดกันใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วร้อยกิโลเนาะ
<laughs>
<laughs> ลาบเป็ดวันนี้ลาบเป็ดแล้วก็หมูกระทะหมูกระทะก็จัดใหญ่เลยได้หมูกระทะกินเบิดมันบอก
ทั้งหมู่บ้านเลย
เออถึงบ้านนะอยากได้สูตรก็ตามมา
มื้อนี้อีตาเวทแล้วก็สิเอ็ดลาบเป็ดกับหมูกระทะให้กินจ้า เจ้าภาพเพิ่นสั่งมาเพิ่นจะกินหมูกระทะอีตาเวทก็จัดให้เลย หมูกระทะของแท้จุ่มใส่กระทะอย่างดีเลยแบบนี้มันก็สำบายเนาะจุ่มจุ่มจุ่มใส่กระทะก็ตักคนแรกที่มาบ่แม่นยายปุงปิงได้บัดนี้ก็เป็นผัวยายปุงปิงมาคนแรกเลยจ้ามื้อนี้อีตาเวทแล้วก็เตรียมลาบเป็ดตะเวนเลยจ้าทุกคนผู้ใดมาก็กินเลยเนาะบ่ต้องกินพร้อมไผมาก่อนก็กินก่อนไผมาทีหลังก็กินทีหลังเพราะว่าเฮาเอ็ดเยอะเนาะทุกคนเนาะทำสองเมนูแต่ว่าทำแบบเยอะๆเน้นๆเลยจ้ายายวิก็คาดว่ามื้อนี้คนสิมาหลายจ้าเพราะว่าแม่เพิ่นมาจากเมืองนอกนำเนาะแล้วเพิ่นก็รู้จักคนหลายนำเนาะสงสัยว่าคนมื้อนี้น่าสิหลายแน่นอนมาหลายส่ำใดอีตาเวนแล้วก็บ่หวั่นเนาะเพราะว่ากับข้าวของเฮามีหลายจ้าอยู่นำตู้แช่หั้นเยอะแยะมากมายอยากกินเมนูหยังเฮาก็จกออกมาทำได้เลยเป็นอันว่าลาบเป็ดกับต้มเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไผอยากกินก็ตักกินได้เลยเด้อเป็ดกลิ่นหอมหอมเพราะว่าเราเจียวสมุนไพรใส่น้ำเนาะท้ายเราก็มาโรยด้วยพริกทอดสำหรับคนกินเผ็ดแซ่บแต่แซ่บเนาะจ้าหันไปทางพุ้นกับหมูกระทะกำลังฟดเบะเบะไผมาก่อนก็กินก่อนเนาะจ้าบ่พันตะท่ากันเพราะว่าเฮาเติมได้ตลอดส่วนพวกยายๆก็กินก่อนจ้าเพิ่นบอกว่ามันบ่ย่อยก็เลยกินแต่เว้นแหน่จักหน่อยพอตกค่ำก็ทยอยทยอยมาแล้วจ้าพี่สะใภ้กับอ้ายก็มาฮอดแล้วแต่เว้นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟตลอดเวลาจ้าพอมาฮอดก็กินได้เลยจ้าเพราะว่ากับข้าวของเฮาเอ็ดแล้วแต่เว้นแล้วถือว่าเป็นงานครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันคือเก่าเนาะครอบครัวยายวิก็เป็นลักษณะนี้ทุกมื้อเลยจ้าพอตกค่ำจักหน่อยเจ้าภาพเพิ่นก็มาฮอดพอดีจ้ามากับหมู่เพิ่นนำเนาะหลายคนเติบเพิ่นก็บ่ค่อยได้จัดงานวันเกิดเท่าใดดอกจ้าทุกคนแต่ว่าปีนี้แม่เพิ่นมาจากเมืองนอกเนาะเพิ่นก็เลยได้จัดงานวันเกิดจริงเพิ่นขอ
กิน กินได้เลย มื้อนี้ กัน ค่ะ ว่า ก็ ลาบ สุดเนาะ เป็นตา อยู่ ส่วน อีตา ก็ ค่ะ ความ
ไอโฟน แม่เพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่ามันแพงลูกเอ้ยมันแพงเฮ็ดอย่างอื่นก็แล้วกันเพิ่นก็เลยจัดงานวันเกิดให้ลูกเพิ่น
เอ็ดกับข้าวกินกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเฮา
เต็มอาญะคือเก่าจ้าทุกคนเป็นจังซี่ซุมื้ออยู่แล้วจ้าของเพิ่นก็เป็นตาแพงตาแพงไก่เฮียงซาบลาบเพิ่นมักไก่ตีเนาะน้องสาวเพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยจ้าเพิ่นแพงอายเวลาสิเป่าเค้กยามใดคนก็รุมแบบซี่ล่ะสุเจ้าเอ้ยบ่แม่นกินได้กินบ่เท่าใดดอกจ้าเหลือตลอดเลยเนาะเค้กหน้าตาเป็นตาแพงเนาะสุขสันต์วันเกิดสกายแล็บว่าซั่นนี้สิมีเค้กบ่หลายปานใดเนาะมีทั้งเบิดสองปอนด์อันนึงก็คือของยายจ้าย
เค้ก อยู่ เป็นหลาย เพื่อน ยายเพิ่นสิเอ็ดให้ทุกคนเลย ถ้ามีวันเกิดนี่เพิ่นสิเอ็ดให้ทุกคนเลยของเพิ่นสิบ่มีหน้าจ้าทุกคนแต่ว่ากินกับกาแฟนี่แซ่บแซ่บอบมาใหม่ๆหอมๆเลยจ้าบัดนี้ก็มาถึงเวลาสิเป่าเค้กแล้วจ้าทุกคน
เค้ก
คนที่พร้อมที่จะเป่าก็มีหลายๆได้พูนะคนพร้อมที่จะดีดกีตาร์ก็มีบาดนี้เพิ่นก็เอากีตาร์มานำเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยจ้าทุกคนพูนะฝีมือการดีดของเพิ่นนี่ปื้ยใส่ได้ผู้น้อยๆยืนข้างๆนะเพิ่นเตรียมตัวสิเป่าเทียนจ้าทุกคนเพิ่นมักหลายซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ทันเพิ่นดอกเพิ่นสิยืนทางหน้าแพ้แวเลยจ้าส่วนพี่โดก็เต็มที่จ้าทุกคนพูนะหัวสั่นหัวค้อนเบิดเลยจ้าลูกคอยจ้าทุกคนมาร้องเพลงนำกันจ้า
พี่โด มา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เปล่าเปล่าเปล่าโอ้เอาเอาพี่โดพี่โดโอ้โอ้ยเก่งมากลูกเก่งมาก
ตายน้ำลายเต็มหน้ากู พอเป่าเค้กเสร็จแล้วก็จ้องเค้กเลยทุกคนเอ้ยบ่แม่นอีหยังดอกจ้องว่าสิเอาอันใดกินดีที่เพิ่นจ้องไว้ที่เพิ่นมักนี่เพิ่นสิเอาก้อนหมูเลยยังบ่ทันได้ตัดเค้กเลยก็เป่าอีกเค้กก้อนหนึงจ้ะทุกคนเพราะว่าลืมลืมเอาอีกก้อนหนึงออกมาจากเตาอบจ้ะทุกคน
อันใด ลืม
แต่ว่าก็ถูกใจเด็กน้อยจ้ะเด็กน้อยมักๆเวลาเป่าเค้กแห้งอันน้อยๆนี่แห้งมักหลายเวลาเป่าเค้กร้องไปนำตบมือไปนำพุ่นได้ช่วงนี้บ้านยายวิก็สิจัดงานวันเกิดดูแน่จักหน้อยเพราะว่าสิเกิดจุ่มๆกันอยู่เนาะต่อไปก็สิเป็นงานวันเกิดของผู้น้อยๆนี่อ้วนเพิ่นเกิดวันที่สี่เมษายนจ้ะทุกคนต่อไปก็สิเป็นงานวันเกิดของเพิ่นเลยจ้าจ้าทุกคนมากินเค้กนำกันจ้าเค้กมีทั้งเบิดสองปอนด์จ้าทุกคนแต่กินบ่เบิดดอกจ้าเหลือตลอดเลยยายวิสิขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าใครที่ชื่นชอบคลิปของยายวิก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายวิในเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมแค่นี้ก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เพิ่น น้อง มา ขอบ